สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มัทฉะชาเขียวนะครับ เป็นมัทฉะลาเต้ premium blend ครับ เป็นของ MATCHAZUKI นะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับก็จะให้รสชาติเข้มข้นหวานน้อยกลมกล่อม ซึ่งเขาผสมมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เพียงแค่เรานำมาชงกับน้ำร้อนเท่านั้นเองครับ 1 กล่องแบบนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 5 ซองข้างในครับ แต่ละซองนะครับก็จะมีชาเขียวอยู่ที่ 21 กรัมนะครับ รวมทั้งนมผงเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการชงก็ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เรานำชาเขียวนะครับ มาผสมกับน้ำร้อนนะครับ ขนาด 100 ml นะครับ คนให้เข้ากันแบบนี้ได้เลยครับ ตัวมัทฉะค่อนข้างละลายได้ง่ายครับ มีกลิ่นที่หอม สามารถชงดื่มได้ทั้งร้อนและใส่น้ำแข็งเป็นเครื่องดื่มเย็นได้ง่ายเลยครับ นี่เลยครับ ก็จะได้ชาเขียวมัทฉะชงสดๆแบบนี้หอมอร่อย หวานน้อยกำลังดีเลยครับ ส่วนพิกัดผมทิ้งไว้ที่โพสต์เรียบร้อยแล้วครับ ยังไงก็เข้าไปเลือกดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ